ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่หน้าวัดพังเถีย พังเถียอ่านว่าวัดพังเถียนะครับก็ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า อยู่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ ก็ให้ดูยักษ์หน้าซุ้มทางเข้าวัด พังเถียนะครับ ก็สวยงามดีครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดูครับครับไม่แน่ใจอ่านว่าวัดพังเถียหรือเปล่าครับ อยู่ที่ ตำบลกระดังฮา อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานี่ครับ ยักษ์หน้าซุ้มทางเข้าวัดก็สวยงามครับ ครับให้ดู นี่ครับยักษ์ก็มีอยู่สองตนครับ อันนี้ยักษ์เขียว นี่ครับสวยดีครับ โอเคครับก็ให้ดูยักษ์หน้า ทางเข้าวัดพังเถียแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ